สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้แม่ขาวกะพามาเบิ่งผักสะระแหน่ค่ะสะระแหน่ปลูกในกระถางค่ะ พี่น้องกำลังงามๆเลยจ้ะ อยู่หลังบ้านแม่ขาวจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแลงแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังจะมืดแล้วจ้ะแม่ขาวก็เลยพามาเบิ่งผักค่ะ ว่าสิมาหดน้ำผักยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง เห็นใบกุดๆก็มีจ้ะเพราะว่า เราปลูกแบบธรรมชาติค่ะ ปลูกแบบปลอดสารค่ะ ก็จะมีแมลงมารบกวนจักหน่อยค่ะ เป็นอันนี้เป็นปลูกในกระถางค่ะพี่น้อง ใส่คุถังน้อยๆค่ะ ใส่ดินแล้วก็มาปลูกจ้ะ สำหรับปุ๋ยที่ใส่ก็จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยคอกนั่นล่ะพี่น้องแม่ขาวได้ปุ๋ยคอกหรือว่าฝุ่นขี้งัวมาก็เลยเอามาใส่จ้ะขึ้นงามดีขนาดเลยพี่น้องผักกำลังงามๆเลยจ้ะ สะระแหน่จ้ะหรือว่า เปปเปปเปอร์มินต์ <laughs> ค่ะ งามจ้ะ ขาวก็พามาชมค่ะ เป็น ปลูกในกระถางอยู่หลังบ้านแม่ขาวนี่แหละจ้ะ ก็เป็นผักเป็นสมุนไพรค่ะพี่น้อง สรรพคุณก็หลายหลากหลายค่ะ ในกระถางนี่ก็สิมีอันหอมเปรย์นำเด้อค่ะ ปลูกซ้อนๆกันไว้ค่ะพี่น้อง <laughs> จ้ะ เอาละจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ขาวกับมาสั้นๆส่ำนี้แหละจ้า ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องแม่ขาวชาวบึงกาฬในเด้อจ้า เอาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ